สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเซลตุ้ยจะพามาดูนะครับ จะเป็นรถในรุ่นของ 2 ประตูนะครับ จะเป็น LDA นะครับสีเทาแรมโบนะครับ ซึ่งคันนี้จัดทรงแต่งนะครับ แล้วก็นะครับใส่ยางใส่แม็กสเต็ปแบบว่าใช้งานบวกซิ่งนะครับ วันนี้ครับก็จะพาไปดูว่าจะมีความหล่อนะครับ แล้วก็สวยแบบไหนนะครับ ก่อนจะไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง YouTube เซลตุ้ย100%คิงยนต์สาขาพิมายด้วยนะครับ ใครที่จะติดต่อนะครับทางเฟซนะครับ ก็เป็นเซลตุ้ย100%คิงยนต์สาขาพิมายทักมาสอบถามได้เลยนะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ 094 536 3330 นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถกันเลยดีกว่า ไปเลย ครับผมนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูรถนะครับ นี่จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นในรุ่นนะครับ ส่วนของตัว LDA นะครับ LDA ตัวนี้จะเป็นในรุ่นของแคปนะครับแคปตัวเตี้ย LDA นะครับ สีเทาแรมโบนะครับ ราคาอยู่ที่ 700,000นะครับ ตัวนี้ครับ 705,000 บาทรวมค่าสีเทาแรมโบแล้วนะครับ ตัวนี้ครับเป็นการจัดทรงที่หล่อมากเลยนะครับ เป็นสเต็ปยอดฮิตนะครับ ตัวนี้จะเป็นยางหนาเลยนะครับ จะเป็นยางหนานะครับ ก็ถ้าเป็นในรุ่นตัวแคปตัวนี้ครับ แต่งเนี่ยผมว่าสเต็ปเนี้ยยางหนาสวยๆนะครับ โหลดหน้าหลังเท่ากันเนี่ยครับ หน้าหนึ่งหลังสองอย่างเงี้ยครับผมจัดทรงหล่อๆนะครับล้อไม่ล้นนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับสำหรับด้านหน้านะครับ ด้านหน้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตาไฟถ้าเป็นในรุ่นของ LDA นะครับ ก็จะเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นส่วนของชุบโครเมียมนะครับผมแล้วก็ส่วนของไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกตัวนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับ ในรุ่นของ LDA นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ แล้วฟิล์มนะครับ เราก็ติดรอบคันให้เรียบร้อยแล้วนะครับ บานหน้าน่าจะเป็นตัวเนี้ย40 นะครับ แล้วก็รอบข้างด้านหลังก็จะเป็น 60 นะครับ เกณฑ์ปกติเลยพร้อมใช้งานนะครับ ขับรถสะดวกสบายสบายสายตานะครับ แล้วมาดูส่วนของล้อแม็กนะครับ ล้อเดิมๆตัวนี้ก็จะเป็นแม็กนะครับ แต่ว่าจะเป็นแม็กธรรมดานะครับ เหมือนคันนู้นเห็นไหมรถทดสอบนะครับ แต่ลูกค้าชอบเป็นแม็กแต่งนะครับ แม็กแต่งตัวนี้ผมจัดให้เลยนะครับ เป็นในส่วนของ แม็กแต่งเนี่ยครับเดี๋ยวผมให้ดูลายดีกว่าล้อหน้านะครับ เป็นแม็กเขาเรียกคล้ายๆลายถ้าบ้านเราเรียกเป็นเวลนะครับลายเวลนะครับ ก็จะเป็นแม็กยี่ห้อเนี่ยครับลาย K1 SRR นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ก้านสีดำ milling ขอบ two-tone นะครับ เป็นคล้ายๆเวลนะครับ ออฟไม่ลึกนะครับ ตัวนี้ออฟไม่ลึกนะครับล้อจะเสมอกับซุ้มเลยนะครับจะเสมอกับซุ้มเลยตัวนี้เห็นไหมเสมอกันไม่ล้นนะครับ ตัวนี้แก้มยางปริออกนิดนึงนะครับ ยางนะครับใส่เป็นในส่วนของเรนโซ D1 SP นะครับ ตัวนี้เห็นไหมเนี่ยครับเรนโซ D1 SP นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้ทนแน่นอนนะครับ สเปคยางนะครับแต่ผมให้ดูสเปคยางไหนเนาะอยู่ไหน ให้ลูกค้าดูเลยว่ามันเป็นสเปคเบอร์ไหนเผื่อจะ ใครที่อยากจะไปเปลี่ยน ตามนะครับว่า เสี่ยวตุ้ยทำสเต็ปเนี้ยนี่ ต้องใช้ยางเบอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมหาให้แป๊บหนึ่ง จะได้เห็นชัดๆเลย นะครับนี่ทุกปียางนะครับ2023นะครับไม่ได้ข้ามปีนะครับ ไม่ได้ข้ามปีอ้าวผมหาตัว นี่ยางจะเป็น255 50อยู่ข้างล่างตรงนี้เห็นไหมนี่255 50ขอบ18นะครับ 105V XL นะครับตัวนี้จะเป็นลายแบบนี้เลย XL นะครับลายยางสวยๆแบบนี้นะครับยางเป็นของเรนโซ่ทนๆเลยนะครับแล้วก็ส่วนของครอบดุมนะครับใส่เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็น็อต6ตัวเนี่ยเป็นสีน้ำเงินปั๊มสีน้ำเงินคือตัดการกลมกลืนไปเลยนะครับในส่วนของรุ่นตัวจับตัวนี้นะครับนี่ครับผมให้ดูเห็นไหม มันจะล้นแค่แก้มยางนิดเดียวนะครับล้นแก้มยางนิดเดียวยางหนาใช้งานยาวๆเลยนะครับอันนี้ก็ใส่ตัวจานรองมือเปิดนะครับตัวนี้ แล้วก็ภายในนะครับก็เรียบร้อยนะครับแบบนี้จะมีหน้าจอมาให้เรียบร้อยนะครับเวลาที่เราถอยหลังกล้องมองหลังก็จะขึ้นที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับ นี่ทางหลังก็ใส่ส่วนของเบาะแคปอะไรเรียบร้อยถาดรองเท้ามีให้พร้อมนะครับตัวนี้คือพร้อมใช้งานเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านหลัง นะครับด้านหลัง ฟิล์มนะครับก็ติดให้เรียบร้อยบานหลังนะครับแล้วก็ส่วนของระบบไล่ฟ้าเนี่ยตัวนี้ระบบไล่ฟ้าก็คือส่วนของ มีมาให้แล้วในรุ่นของ LDA นะครับระบบไฟฟ้ารุ่นของ LDA เห็นในถุงตัวนั้นก็จะเป็นอุปกรณ์เดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของที่แหลกรัด แหนบอะไรพวกนี้นะครับน็อตที่ไม่ได้ใช้นะครับคือ เราให้คืนหมดนะครับยกเว้นล้อกระทะที่ turn ไปนะครับตัวนี้เราจะเป็นตัวที่ turn ล้อไม่ใช่ล้อกระทะล้อแม็กที่เราใช้ไปจะเป็นล้อแม็กเดิมที่ turn กับยางนะครับด้านหลังนะครับสเปคยางก็เป็นเลนโซ่เหมือนกันนะครับ255 50ขอบ18นะครับ 106V XL นี่ครับ XL ก็จะเป็นส่วนของลายยางนะครับอันนี้จะเป็นยางของเลนโซ่ทั้ง4เส้นเลยนะครับขนาดยาง4ล้อเท่ากันนะครับแล้วเราสามารถสลับล้อได้ด้วยเวลาเราวิ่งครบ 10,000 โลสลับยางอะไรพวกเนี้ยเราสามารถสลับได้ทั้ง4ล้อเลยนะครับขนาดล้อเท่ากันตัวนี้นะครับสลับล้อได้ง่ายกว่านะครับสวยครับลาย X ลาย K1S RR เนี่ยสวยครับตัวนี้ครอบดุมแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับลูกค้าเน้นใช้งานนะครับเราก็ใส่กระบะ liner ไปให้ด้วยเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับกันชนก็ยังอยู่เห็นไหมเนี่ยครับกันชนก็มีให้นะครับก็ ตัวนี้ก็โหลดมาหน้าหลังเท่ากันนะครับสเต็ปใช้งานแล้วก็ซิ่งสวยๆหล่อๆเลยนะครับแบบนี้แจมๆนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้นะครับก็ ทักมาสอบถามได้นะครับก็คือรถคันนี้ราคาอยู่ที่ 705,000 บาทนะครับแล้วก็ทำการบวกหัวนะครับก็คือใส่ล้อแม็กเนี่ยเข้าไปนะครับก็อยู่ประมาณ 40,000 นะครับแล้วส่งงวดเนี่ย7ปี 5% ดาวเริ่มต้นเนี่ยนะครับส่งงวด7ปีอยู่ประมาณ 16,200 1,622 26 บาทประมาณนี้ครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่ลืมอีกแล้วขายรถลูกค้านะครับ แล้วก็ดาวน์อยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับ ใครสนใจก็ลองทักมาสอบถามได้นะครับ ว่าชอบแนวไหนสีไหนนะครับ ผมก็จัดให้ทุกรุ่นนะครับ หรือว่าจะเป็นรุ่นด้านหลังคอกตอนเดียว หรือว่าอีกด้านหลังก็จะเป็นตัว SDA เดิมๆนะครับ ยิ่งแต่ถ้าเป็น 2 ประตูเดิมๆผมบอกเลย แทบจะไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับสำหรับรุ่นนี้อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ